ของหนึ่งบนมาเป็นหนึ่งนะครับเป็นของช่างวาวนะครับของช่างบ่าวตำรวจในรุ่นที่กำลังเกิด
แม่
ในรุ่นที่กำลังเริ่มตาหวานเมื่อสักครู่
ครับแม่แม่แม่สายเลือดอะไรตัวนี้
ตัวนี้แม่บุ๊กแม่สาย
โอ้
แม่สายแม่สาย นะครับ วัวที่
แดงสวยนะ
รูปร่างหน้าตาครับที่ท่านผู้ชมเห็นก็คือรูปร่างหน้าตาเป็นคนปกตินะครับแต่ว่าเขาจะเป็นจุดเด่นคือลูกมาสีเข้ม
นี่กำลังจะบอก ครับ
สี
ครับ
แล้วก็ออกมาเนี่ยเรียกว่าโครงสร้างอะไรนี่โอเคเลยนะครับตัวนี้
สวย
พ่อแม่พี่น้องครับสีต้องอย่างนี้นะคำว่าแดงฮินดู จำไว้เลยนะครับนี่คือแดงฮินดู นะฮะชุดแรกๆที่ลุงล้นเลี้ยงสีแดงอย่างนี้เลย นะ
แดงสวย
นะตระกูลแม่บอย
สังเกตว่าแดงจะไหลหน้าไหลหลังไม่ดำนะคะเป็นแดงสดทั้งคอ
ไม่เหมาะแล้วงัวเนี่ย กระบาลมันใหญ่โตเองงัวใหญ่โตก็ดูเป็นเล็ก
แดงเข้ม
คำว่าแดงเข้ม
นะครับที่
หูมันไม่สั้นนะหูมัน
เนี่ยมันเป็นแดงขาวมันเป็นแดง Red Sindhi
อลังการ ใบข้างในนี่มันก็ต้องคืบกว่า
ครับ
จะเข้าใจว่าพันธุ์ Red Sindhi ที่มาจากอินเดีย
การันตีว่าใช้ได้งัวตัวนี้เลี้ยงดีๆ
Red นี้ เป็นกึ่งอเมริกันบราหมันนะครับเอามา
อนาคตจะเป็นงัวโบด
เลี้ยงไล่ๆกับอเมริกันบราหมัน
ราชางัวโบดของเมืองไทย
เป็นพันธุ์
เลี้ยงไป
Red Sindhi สีแดงจากอินเดียนะครับไม่ใช่